วันนี้เราจะมาคุยเรื่องประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นไวรัลในสังคม ใช่สังคมที่เหมือนโหนกระแสยังไงวะ
อุ้ย
ในเทรนด์ของการทำเครื่องดื่มดีกว่า ตอนนี้เห็นเครื่องดื่มอะไรมาแรงบ้างพี่เบ้
รักสุขภาพ
นะฮะ
ก็พี่ผมเคยเล่าไว้ตั้งแต่คลิปไหนจำไม่ได้แล้วว่าคนเราเริ่มกลับมามองตัวเองกับสุขภาพตัวเองเยอะขึ้นแบบมากๆแบบมากๆเลยแต่น้ำพวกน้ำปั่นหรือว่าพวกสุขภาพไปเกี่ยวกับผักเกี่ยวกับผลไม้แบบกลับมาแบบหนักมากขึ้นอะไรเงี้ยที่มาแรงในไวรัลตอนนี้ก็มีโอจูสแล้วก็ต่างประเทศก็คือเอราวอน
โอเคก็คือเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่ากระแสของโอจูสเนี่ยมาแรงมาก ซึ่งโอจูสเนี่ยมาจากแบรนด์โอกระจู ซึ่งหนึ่งใน partner เขาตอนนี้ก็คือ OR OR มาร่วมลงทุนกับโอกระจู แล้วก็ออกแบรนด์ใหม่ ซึ่งมันถูกที่ถูกเวลามาก เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเห็นว่ากระแสเครื่องดื่มแบบเมนูสีฟ้าๆที่มันดูแบบ beyond ดูแบบเอเลี่ยนมากๆเนี่ยทำไมมันถึงขายดีจังวะ ซึ่งเราจะเห็นว่าตามเซเลบริตี้ต่างๆ หรือชมพู่อารยาที่ไปกินมาแก้วละประมาณ 800ทำไมมันถึงฮิตมาก ซึ่งไอ้เครื่องดื่มเนี้ยมันก็เกิดคำถามว่ามันคือ emotional ป่ะวะ มันคือเครื่องดื่มที่แบบดูดี taste ดีเหมือนตอนที่ Starbucks เข้ามาแรกๆในไทยหรือเปล่า ใครถือเครื่องดื่มแบบเนี้ยจะดูแบบเครื่องดื่มคุณหนูไฮโซ
เซเลบริตี้
มัน up status อีกระดับหนึ่งมาเพื่อแบบเข้าสู่สังคมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในราคา 800 900 หรือ 1,000 บาทเนี่ยมันได้เรื่องของ functional เรื่องของสุขภาพ ฉะนั้นเนี่ยไอ้สองขาเนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าร้านเดี๋ยวนี้ที่เริ่มเอามาทำในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ emotional และ functional ได้เนี่ยแม่งโคตรเก่งเลยนะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย functional คือของดีของสุขภาพของออร์แกนิกเนี่ยใครๆก็ทำได้ ทุกวันนี้เป้สามารถซื้อสิ่งเหล่านี้ตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามร้านสุขภาพ ตาม Shopee หรือว่าตามผู้นำเข้าอาหารเสริมที่เป็น superfood เหล่านี้มาทำแต่มันจะมีสักกี่คนวะ ซึ่งสามารถทำออกมาแล้วขายในราคาแบบเหมือนโอจูสแก้วละ 270-300 บาทได้ และกลายเป็นราคาที่แบบเฮ้ยทุกคนแบบแห่กันซื้อ แล้วราคาเนี้ยเอาจริงๆก็คือแอบตกใจที่ว่าต่อคิวกัน 4 ชั่วโมงในบางสาขา
ในราคาที่200 บาท
มันก็เลยเกิดว่ะเฮ้ยเทรนด์นี้น่าสนใจมากก็เลยไปดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เครื่องดื่มเทรนด์กระแสแบบนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ซึ่งจริงๆมันก็จะมาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่าเอราวอนเป็นแบรนด์ที่ขายแบบเกี่ยวกับซูเปอร์มาร์เก็ตด้านสุขภาพออร์แกนิกจากอเมริกา ซึ่งคอนเซปต์เขาก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น ในร้านเนี่ยก็เลยขายสินค้าที่เป็นออร์แกนิก 70% ขึ้นไป แล้วก็ราคาที่แบบโอ้โหแบบไม่ถูกนะ
มหาศาล
ไข่ไก่แบบไม่กี่ฟองอ่ะ 300-400 ซึ่งตกเฉลี่ยแล้วฟองนึงแม่ง 30-40 มั้งเนี่ยแต่ขายได้และขายดีแล้วก็ยอดขายหลักแบบ 7,000 8,000 ล้าน อันนี้คือถือว่าโหดมากๆ
เขามีกี่สาขาพี่ผม
20 สาขาคราวนี้เรามาเข้าสู่ประเด็นนี้ว่า แล้วไอเดียที่ต้องบอกว่าพอมันเป็นเทรนด์สุขภาพเนี่ยมันก็มาคลิกกับคนสมัยใหม่ เพราะคนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้สิ่งที่คนซีเรียสมากๆเนี่ยโอเค เรื่องของ sustainable เรื่องของโลกร้อน เรื่องของสุขภาพ เพราะว่าทุกวันนี้คนก็รู้สึกว่าสารพิษมลภาวะไมโครพลาสติกต่างๆ มันเยอะแยะมากมาย คนก็หันมาเข้าสู่อะไรที่มันดีท็อกตัวเอง แล้วก็กินอะไรที่มันดีขึ้น ฉะนั้นเนี่ยพอเอราวอนเปิดเนี่ยปุ๊บพี่ว่า positioning เขานิ่งมาก สิ่งที่พี่มองเห็นนะเอราวอนกับโอกระจูมีสิ่งที่เหมือนกัน คือ 1 เอราวอนเนี่ยเริ่มต้นจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของพรีเมียมออร์แกนิกรักสุขภาพ แล้วก็มาทำเป็นแบรนด์เอราวอนที่เป็นแบรนด์สมูทตี้แล้วก็ขายดีมากเพราะว่า positioning เขาคือขายให้คนรักสุขภาพอยู่แล้ว
ช่วงแรกของเอราวอนที่ขายสมูทตี้อ่ะที่มันเริ่มแบบเป็นบูมเป็นกระแสนะมันเริ่มจากนางแบบฝรั่งเขาแบบสั่งเมนูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ list แบบส่วนผสมของเขาเองเขาอยากได้นั่นนี่แล้วก็ list เป็นเมนูไว้
อ่ะฮะ
คนก็เห็นว่าเอออยากกินตามจังเลยอะไรประมาณเนี้ย
เมนูดาราใช่ไหม
ใช่ใช่เมนูดาราเซเลบริตี้เขากินกันก็เลยแบบ
ก็นั่นแหละพี่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของ emotional นะที่ทำให้แบรนด์มันดังได้
ใช่
แต่ทีนี้สิ่งที่มันเหมือนกันอีกอย่างของโอกระจูก็คือว่าโอจูสที่ออกมาเนี่ยมันแตกย่อยมาจากโอกระจูซึ่งโอกระจูชื่อบริษัทว่าปลูกผักเพราะรักแม่
อ๋อ
เขาทำเกี่ยวกับผักออร์แกนิกผักสุขภาพแล้วราคาสลัดต่อจานเขาไม่ถูกนะเท่าไหร่เลยเคยรู้ว่า
จำไม่ได้แต่เคยกินอยู่นานมาก
หลายร้อยสลัดจานหนึ่งคือราคาแบบน่าต้องอยู่ tier บนสุดของตลาดสุขภาพ แล้วคนที่เข้าไปจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าเหล่านี้ก็คือเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีความแบบชื่นชอบในเรื่องของสุขภาพและมีความไว้วางใจกับแบรนด์โอกระจูมากๆคราวนี้มันจึงไม่แปลกไว้ที่เขาวันนี้เขามาเปิดแบรนด์โอจูสจนขายราคาเครื่องดื่มแก้วละ270 บาท ซึ่งถ้าเทียบแล้วแพงกว่าเครื่องดื่มทั่วไปประมาณ 5-6 เท่าของร้านสมูทตี้ทั่วไป แต่กลับขายทำราคาได้ปัจจุบันเนี่ยเมนูเครื่องดื่มที่เป็นเมนูสีฟ้าเหล่านี้ไม่ได้มีแค่โอจูสแล้วในไทย แต่มีหลายแบรนด์มีหลายร้านที่เอาไปทำแต่ยังไม่มีร้านไหนที่สามารถตั้งราคาขายแพงเท่าโอจูสได้ และก็ไม่มีร้านไหนที่มีคนต่อแถว 4 ชั่วโมงเพื่อยอมจ่ายได้ ฉะนั้นเรื่องนี้คืออาจจะสรุปคร่าวๆว่าถ้าในมุมมองพี่พี่มองว่าโอเคเทรนด์สุขภาพมาแน่นอนแล้วมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ แต่คราวนี้ไอ้กลุ่มที่เราในมุมมองของการทำธุรกิจเนี่ยเราจะไปอยู่ใน positioning ไหน อันนี้เราอาจจะต้องดู ถ้าเราจะไปอยู่ในกลุ่มของลูกค้าที่แบบกินน้ำที่มีความแบบ healthy หน่อย ซึ่งพี่มองว่าอนาคตคนก็ขายกันเยอะแยะ อนาคตไม่อาจจะเดินปากซอย เห็นร้านสีฟ้าๆตามร้านโนบิชา หรือร้านอะไรเฮ้ยมันเป็นไปได้นะ เป็นไปได้แต่จะทำยังไงล่ะที่จะทำให้คนได้รู้ว่าว่ะเราเป็นตัวจริงเรื่องนี้จริง ๆ สุดท้ายแล้วเครื่องดื่มต่างๆ สลัดซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านคาเฟ่ต่างๆ มันมีคนทำเนี่ยเยอะแยะมากมาย และเป็นอะไรที่คนสามารถเข้ามาทำได้ง่าย แต่ใครล่ะที่สามารถมาผูกกับความเป็น emotional ที่ทำให้คนรู้สึกว่าต้องมีต้องได้ อยากได้อยากถือกับ functional กับประโยชน์ที่มันได้รับ อันนี้คือเป็นเรื่องยากจริงๆ มันมีคำหนึ่งที่พี่ได้ยินมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ได้ชอบเครื่องดื่มหรืออาหารที่สุขภาพดีอย่างเดียว แต่ชอบอาหารกับเครื่องดื่มที่มันดูแล้วสุขภาพดีและอร่อยด้วยนึกออกไหม
หลอกตัวเองเนี่ยเหรอดูแล้วสุขภาพดีอย่างเงี้ยเหรอ
คือถ้าเกิดขายแบบสุขภาพดีอย่างเดียวเนี่ยมึงไปทำแบบน้ำเต้าหู้ 100% อย่างเงี้ยมันก็ดีไหมแต่ว่าคนเราแม่งมันชอบอะไรที่แบบอร่อยด้วยดีด้วย แล้วก็ดูเหมือนกับคืออร่อยแต่ไม่รู้สึกผิดอ่ะ
อร่อยแต่ว่าแบบไม่ได้แบบรู้สึกแบบผิดหวังไม่น่ากินเลย
คือมันต้องอร่อยด้วยไงคือพี่ว่าสุดท้ายคือสินค้าทุกอย่างที่มันขายออกไปเครื่องดื่มอ่ะพื้นฐานมันคือความอร่อย ถ้ามึงบอกว่าจุดแข็งร้านมึงคือความอร่อยนี่ไม่ใช่นะเพราะมันคือพื้นฐานที่มึงต้องมีอยู่แล้ว
ก็ขายของมันควรจะอร่อยแบบ
ถูกป่ะแต่สุดท้ายมันควรจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบทำให้คนรู้สึกว่าให้ value กับสิ่งเหล่านั้น แล้วก็พร้อมจ่าย และนอกเหนือจากเอราวอนเนี่ยจริงๆมีแบรนด์หนึ่งที่พี่ชอบมากแล้วพี่เป็น FC เขาเลยให้ทายเอาเป็นน้ำแบบร้านขายน้ำปั่นที่แบบดังมากอ่ะแก้วละแบบ100 กว่าบาท170และสุขภาพด้วย
มี่เฉวย
มี่เฉวย ไม่ช่วยนี่10 บาท หักมุมชิบเป่งเลย
ต่อต่อต่อ
ร้านบูธเนี่ยเป็น
เคยผ่าน
chain ของออสเตรเลียที่ขายน้ำปั่น แล้วก็ร้านเขาจะเป็นร้านเขียวๆ ซึ่ง CI ดูแบบ โอ้โห แม่งผักรักสุขภาพมาก แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นเครื่องปั่นขึ้นมาเว้ยแบบเรียงกัน แล้วก็จะมีแก้วให้เลือก 3 ไซส์มันถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ไซส์แรกมันจะเป็นไซส์ที่เรียกว่า kid มั้งไซส์เด็กอะ
อ๋อเด็ก
แล้วก็เป็นไซส์แบบขึ้นมาขึ้นมาพี่จำสองไซส์ไม่ได้ แต่เวลาไปทุกทีก็จะแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะเหมือนกับมันจะมีน้ำปั่นที่มันเป็นกล้วย เป็นเบอร์รี่ต่างๆ แล้วเป็นโยเกิร์ตอะไรเงี้ยแล้วกินทุกครั้งรู้สึกแบบโอ้โหแม่งเป็น 170 บาท 150 บาทที่คุ้มค่ามากๆ คุณภาพดีมากๆ แล้วตอนนี้พี่มองว่าด้วยบูธเนี่ยคือเขาอยู่ใน positioning คือ tier บนอยู่แล้วของการทำเครื่องดื่มเมนูสมูทตี้สุขภาพ แล้วไม่เคยมีใครมาแข่งเลยวันนี้จึงเป็นบททดสอบตรงนี้ว่าโอจูสเนี่ยแน่นอนว่าจะมาแชร์ส่วนแบ่งของตลาดสมูทตี้พรีเมียมนี้แน่นอน แล้วก็มาในราคาที่ขายแพงกว่าด้วยในส่วนใหญ่ แล้วก็ต้องจับตาดูครับว่าในกระแสของเครื่องดื่มแนวสุขภาพ มันจะไประเบิดถึงจุดไหน มันจะไป beyond กว่านี้ได้ยังไง มันเหมือนธุรกิจกาแฟที่เข้ามาหรือชานมไข่มุก ที่มันต่อยอดไปเรื่อยๆ จนมันแบบโหเต็มมากๆ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเทรนด์แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่น่าจะเติบโตอย่างยั่งยืน แล้วก็คิดว่าตลาดเหล่านี้มูลค่าคือไซส์ของธุรกิจเหล่านี้มันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีผู้เล่นต่างๆเข้ามาเล่นมากมาย ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองสำหรับคนทำธุรกิจคาเฟ่ครับ